เบิ่งกล้องหน่อยแม่
อิหยัง เบิ่งเฮ็ดหยัง
เบิ่งแล้วอายคนเนาะโอ้ย
โอ้ยบ่แล้ว
อ้ายมันไปถึก
นั่นน่ะไปกวนหยังมันอีกบัดนี้
กูไปถึกอิหยังวะเนาะบ้านี้
โอ้ยแย่อยู่
ตายได้อีกมื้อ เอ้ย เอ้ยนี่แล้วโสดนี่แล้ว ที่
ลูกน้องเพิ่นเลยบัก อยู่บ้าน นั่งกินเบียร์นั่งกินเบียร์นำกันโอ้ยังล่ะ
อะไร
นี่บักนี่ล่ะบักนักร้องบัก
อากาเซียกาเซีย
แรปอีสานน่ะ
เอาเราไหมเราไหม
อ๋อ
เราไหมป่ะ
แรปอีสานมันอยู่ไสก็ อยู่สกล
สกล พันหน้า
พันนา
ตะกี้ก่อนจะได้เมียผู้นี้ได้เมียเมียเป็นครูไง
พันหน้านิคม
อันนี้อยู่ไส
พันนิคมน้ำอุ่นนี่นะ
ฮะ
เออนี่ก็น้ำอุ่นเนี่ย
อันนี้อยู่ไส
ฮะอุสว่าง
สว่าง
สว่างแดนดินแดงกันมา
แดนดินนี่แหละ พันหน้ามันนั่งเอาสกุลแล้ว
สว่าง
แถวบ้านในบ้านสองพันเสียมนะอากาศอำนวย
บ่รู้จักฮอดบ้านฮอดหยังเบิด ไปนั่งตอนแรกบ่รู้จักได้ว่าเป็นนักร้องอะนะ เมียเมียเก่าอั่นเป็นครูแล้วมันเป็นครูนะแต่บัดนี้นี่มันอยู่ในอำเภอบ้านนาน่ะ
แก้วสองครับแก้วสอง
มันสูงไม่กับไม่เพื่อ
จั่งใดค่อยรู้จัก
โอ้บักเสียอาจัวพุ่นว่า อันนี้ 이백육십 년 비행기
เออนักร้องแรปอีสานมาเนี่ย
ครบไปครบแก้วซีไป
จ้าเริ่มที่จะระบาด เปี้ยงกับกินเด้ออย่าข้อแข็งเด้อ
เนี่ยเจ้าของของแท้เนี่ยไอ้ ผู้ร้อง ร้องเพลงกับบ่ถูกคีย์
โอ้ 카메라 카메라
없어요.
미 있어. 뒤에
괜찮아요.
뒤에 있어 이거 카메라 팔십 팔십 팔십.
เย้
มีมาคากี่กันใส่ใส่กันชัวร์
ฟังหมอลำไหมนะ
หมอลำติ บ่เห็นแล้วดอก มันพิมพ์มาเป็นนี่แหละ
แม่นหยัง
โอเค จะถืออีหยังละบาด เอาเสีย มันอยู่ในได้กินเบียร์แล้ว
แก้วนึงมันปะ
เออ รอบนึงก็หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเด้เบิ่งน้ำหนักนี่บ่ตวงเลยนี่โอ้กูได้เบียร์คนเนี้ย
มันเบรกมันเข้าโค้งเนี่ย
มาสามสี่ปีเฮ็ดงานมองหันมองนี่ก็ยังเป็นหนี้คือเก่า ได้กินทั้งทองชีวิตยังนอนห้องเศร้า
มันบ่หาวคือจังไอ้นั่นเนาะ รับสิ่งอะนะมันหาว
เป็นสาวโรงงานเสิร์ฟอาหารร้านเหล้าเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปีเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกว่า เขียนได้เด่นเลขกู
งป
เดี๋ยวี เอา
เงินเดือนก็ยังหลักพันยังนอนกอดฝันทุกวันอยู่อย่างนี้
เขียนได้
อยากจะมีธุรกิจดี
โอ้ว่าเสียวมันบ่หมดหรอก
อดออมเก็บเงินได้
ลงไปเรื่องมันอ่ะ
ฮะ
สี่ปี
แต่เครื่องแก้วเนาะพ่อแพ้
จึงย้ายมาอยู่
พ่อคอย
ครบสี่แล้วอ่ะ
อนุสาวรี
เออ
ย์
ฮะ
เจ้ากินก็
ใจตัดสินใจมาขาย
ครบสี่หนึ่งว่ะ
ฉันมาขาย
พี่เดชของไอ้หลานสมน้ำหนาบนโล
ว่าเสียวหมดไหมโอ้ตายแล้ว
แม่นหยัง มาเอาเลยเด้
วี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 น้องมาขายวีวีหน่อยวีใหญ่อายจ้า มาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า
ไปมาเบิ่งเรื่องมาไปกินเลย
สีฟ้า
นี่บ้าดินแม่เครื่องแก้วมึงเนาะ
บ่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 
นิสัยดีเลย
ที่หอด
กินอย่างเดียวแหละ